สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองที่เคารพ และสวัสดีเด็กๆนักเรียนชั้นอนุบาล 3 ที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้ก็กลับมาพูดคุยอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ สัปดาห์นี้คุณครูจะพาเด็กไปทบทวน สูตรคูณแม่ 2 และแม่ 3 เด็กๆจำได้ไหมคะให้เด็กจำได้ เราไปทบทวนกันเลยค่ะ
2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10เป็น20 2 11เป็น22 2 12เป็น24มาท่องพร้อมกันอีกครั้งนะคะ 2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10เป็น20 2 11เป็น22 2 12เป็น24 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 27 30เป็น30 31เป็น33 32เป็น36 มาท่องพร้อมกันอีกครั้งนะคะ 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 27 30เป็น30 31เป็น33 32เป็น36
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆเด็กๆท่องกันได้ทุกคนไหมคะเด็กๆท่องสูตรคูณแม่2และแม่3ได้แล้วเด็กๆอย่าลืมอัดคลิปวิดีโอของตนเองนะคะส่งเข้ามาในกลุ่มไลน์นะคะเพื่ออวดคุณครูและเพื่อนๆนะคะครั้งนี้นะคะคุณครูเก็บคะแนนเด็กๆด้วยเด็กๆอย่าลืมส่งกันมาทุกคนเลยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้คุณครูกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย